คลิปนี้ เรามา ทดลองกัน ทดลองอะไรคือทดลองเกี่ยวกับน้ำมันนี่แหละเพราะปัญหามันไม่จบไปสิ้นทีน้ำมัน อ่าเดี๋ยวเรามาทดลองให้เห็นเลย เปรียบเทียบระหว่างตอนนี้คือผมมีของ ของ Ford นะครับ เป็น Mercon V เกียร์ออโต้นะ Mercon V Mercon แอล วี แล้วก็ไอตัวนี้ เป็นของกวารีนเป็นของแม็กไลท์ อ่าแล้วก็มีของปตท และก็ ซี วี ที ของ เอ็น เอฟ ทู ที่มีปัญหาจากเดียวกัน กอง มีสามลักษณะอันดับแรกคือเป็นกองแบบตะแกรงรุ่นเก่าเป็นกองแกงลวดอย่างนี้ อ่าอีกอันนึงคือเป็นกองกระดาษใยผ้าที่ว่าของฟอร์ดฟอร์ดก็จะเป็นกองภายในเป็นอย่างนี้ แล้วก็อีกรุ่นนึงก็เป็นกองแบบนี้เหมือนมอเตอร์ไซค์ กองมาวัดความหนืด ว่ามันไหนจะไหวกว่ากัน ส่วนตัวนี้ เป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิ ซึ่งก็ ค่าภายนอกก็ได้อยู่สิบ เอาตามนี้กันผมตั้งค่าไม่รู้ตั้งค่าอะไรคือจับได้ค่าตามนี้ถ้ามันร้อนแล้วมันจะลดร้อนอันนี้จะลดเดี๋ยวดูว่ามันลดเท่าไหร่ มีหมูกระทะ เทียน เดี๋ยวมาวัดดูกันมีในการจับเวลาเปรียบเทียบ ตัวนี้ น้ำมันเท่ากันอันนี้เป็นตัว Mercon V Mercon แอล วี ตัวนี้ก็เป็น ปาวารีแม็กไลท์ อันนี้ก็เป็น พี ที ที ปตท แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสีเขียวนี่คือ อ่า ซี วี ที ของนิสสัน อ่าตัว เอ็น เอฟ ทู อันดับแรกเราก็จะมาลอง ลองความหนืดจะจับเวลาความหนืดก่อนว่า อุณหภูมิข้าวต้มเอาจากความหนืดก่อน ว่าปริมาณหนึ่งนาทีอันไหนมันไวกว่ากัน เปรียบเทียบยังไงเอากองลักษณะไหน ก็ มันไม่ถนัดนะเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน อ่าตั้งกล้องเดี๋ยวเอา สามอย่างเลยอันนี้ อันนี้เป็นเมอร์คอนวี เอากองลักษณะแบบนี้ก่อนนะจับเวลาเริ่มต้นที่เลขแปดอ้าว ปริมาณเท่ากัน ปื๊ด อ่ะได้หกวิ ตัวนี้หกวิ จากนั้น แล้วก็มาใส่ตัวนี้กองกระดาษดูที่กี่วิ อ่าเริ่มต้นที่ เลขหนึ่ง อืม สามสิบวิละ จริงๆ หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีพอดีสำหรับเมอร์คอน V อ่าเดี๋ยวต่อไปก่อน อ่าต่อไปเมอร์คอน แอล วี อ่ากองกระดาษเป่าล้างหมดแล้วนะครับ แอล วี จับเวลาเริ่มต้นที่เลขหนึ่ง กองไอ้นี่จึ๊บ หกวิเท่ากัน กองรวดหกวิเท่ากัน ตอนนี้ เดินกองกระดาษ เริ่มต้นที่ เลขห้า ปริมาณเท่ากัน ไอ้ตะแกรงลวดไหลจุดจุดเลย อันนี้เป็นตัว ตัว แอล วี แอล วี เริ่มต้นที่ห้าไอตัว V หนึ่งนาที แอล วี รู้สึกจะ ครึ่งครึ่งนาทีอะรู้สึกจะหนืดน้อยกว่าเพราะว่ามันไหลลงไวกว่ากองนี้ใส่กองล้างล้างแล้วนะล้างเปล่าแห้งเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลย อ่าหมดที่ยี่ สี่สิบวิ อ่ะต่อไปก่อน ต่อไปกอวาลีน อ่ะกองล้างแล้ว เริ่มต้นที่เลขสิบสอง เจ็ดวิเจ็ดวิอันนี้หนืดนิดนึงเจ็ดวิ อ่า ไปใส่กองนี้ กระดาษ ปริมาณเท่ากันนะ วัดดีซีแล้วเอ่อเริ่มต้นที่เลขหก ดูปริมาณการไหลแล้วจะคล่องกว่าเข้าหมดเลย สาม สามสิบห้า จดก่อนจดก่อน ต่อไปปตท เริ่มต้นที่เลขหก ดู ห้าวิ ห้าวิ เลขสิบเอ็ดแล้วกัน สี่สิบ ต่อไปลอง ซี วี ที ดิ ซี วี ที หรือ โอ้ไว ห้าวิ ปึ๊ดเดียวเอง ซี วี ที ไว ผ่านกระดาษ อ่าเลขสอง โอ้ไวเว้ย ดูการไหลรัวจูด ยี่สิบวิ ซี วี ที ใส่เขาหมดยี่สิบวิ ต่อไปเป็นการเผา นี่นะดับนะครับ เอาเลยเอา ซี วี ที ก่อน ปึ๊บ จับเวลา อ่า หนึ่งนาที แล้วตัวเลขห้า เอาวัดค่าไปเลยในตัว ควันขึ้นละควันขึ้นละเดือดละบุ๊บบุ๊บบุ๊บ สิบเอ็ดสิบเอ็ดกว่าเห็นตัวเลขไปเอ่ย จุ่มเข้าไป ยิ่งร้อนต้องยิ่งลด เดี๋ยวครบนาทีดับไฟ เมื่อกี้เลขอะไรวะเออเลขห้าเลขนาที ทำไมตัวนี้เพิ่มวะ หนึ่งนาทีแล้วนะ เลขขึ้นตัวเลขขึ้น เริ่มร้อนเริ่มอุ่นๆแล้ว สองนาทีแล้ว อ้าวเชือกไฟดับว่าแล้ว เจาะรูแล้วดีกว่า ผมขี้เอ้ย เอาใหม่จับใหม่ โอ้เสียเวลาเลย อ่า อุ่นร้อน เออลมก็เข้าได้อยู่อ่ะ เอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มต้นที่เอาเลขสิบ โอ้ร้อนร้อนร้อน เห็นแสงเห็นแสงอยู่เอาเลขสิบสองแล้วกัน ปึ๊บแจ้ปั๊บ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวหาอะไรค้ำก่อน มันมีอากาศเข้า อ่าโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยร้อนเว้ย จะเจาะลมแล้วนี่เออ ติดแล้ว ดูตัวเลขดิ ทำไมตัวเลขไม่ลด ลดละลดละ ลงละลงหัวหัวละ จับเวลา เดี๋ยวเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยดู เอาห้านาที ตอนนี้มันเลขเก็บยาวถึงเลขที่เลขหนึ่ง เลขอติว่าเลขเลขหนึ่งนะหนึ่งครึ่งหนึ่งหนึ่งขีดนี่ ลงมาเรื่อยๆ มันไม่มีประหลอดวัดถ้ามีประหลอดวัดว่าอุณหภูมิมาตรฐานไปแล้วแต่ใช้ประหลอดนิ้วนี่แหละแย่เอาจิ้มดูก็รู้แล้วน้ำมันเกียร์ ฟองฟอดละเดือดละ มันถึงห้าทีแล้ว จุดเดือดอยู่ที่กี่องศาวะ โอ้ยโอ้ยร้อนเลย จากประสบการณ์ที่เคยสัมผัสน้ำมันเกียร์มา เดี๋ยวคำนวณก่อน อ่ะขนาดนี้แหละเราลองขนาดนี้แหละ อยู่ที่ อ่าสองนาที สองนาที ร้อนเริ่มควันขึ้นแล้ว ก็ ห้าจุดเท่าไหร่เนี่ย อ่าเดือดแล้วกันนะพอมันเดือดมันเดือดปึ๊กละ โอ้ยโอเคจุ่มรู้ละ สี่สี่จุดมาลงเรื่อยๆ โอ้โหร้อนเว้ย ข้างๆร้อนกว่าเว้ย อ่า อือว้ายลวกมือโอ้ยร้อนร้อนเหมือนตอนถ่ายเมื่อกี้เลยวะเฮีย เอาใหม่เอาใหม่ ห้า เมื่อกี้ได้สี่จุดเท่าไหร่วะสี่จุดสี่จุดสาม สี่จุดสามนะ เราทำให้มันเย็นอุ้ย ทำให้มันเย็นลงไปเท่าเดิมค่าเท่าเดิมก่อนปึ๊บ เราไม่กลัวเรามีเครื่องทำความเย็นอยู่แล้ว มับแหย่เข้าไปในน้ำแข็ง ให้มันขึ้นได้สิบเอ็ดเท่าเดิมก่อน เทียบตรงนี้อันนี้ก็ไปล้างน้ำ ให้มันเย็นเท่าเดิม นี่น้ำใส่ ให้มันเย็นเท่าเดิมอุณหภูมิเท่าเดิมอันนี้ให้ขึ้นเหลือเป็นสิบเอ็ดเท่าเดิม แล้วก็ตับจับต่อไปก็ V กับ แอล วี ไล่ไป step เดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อนเดี๋ยวผมจะเอายอดสรุปให้ทีเดียวตอนนั้นแล้วกัน อ่ะขึ้นราคาขึ้นละสิบเท่าไหร่ละสิบเอ็ดโอเคปล่อย อุณหภูมิคงที่สิบเอ็ดจุดแปดกว่านี่แหละ อันนี้ก็โอเคน้ำใส่เย็นแล้วปกติ อ่าเดือดซ่าๆก่อน อ่าเอาลงเข้า อ่าสิบเอ็ดหกกว่าๆโอเคตัวนี้ก็ ใส่ เอาเป็นของเมอร์คอนวีก่อนนะครับ อ่าตาเดิมเมอร์คอนวี อ่าเดือดเดือดแล้วเดือดเดือดไอเดือดแล้วนะเดือดแล้วปุ๊บใส่เลยซ่า จื้อ จื้อ แค่บ่าพอมันหก เมอร์คอนวี เริ่มต้นที่สิบเอ็ดจุดห้าห้ากับไอ้เมื่อกี้ห้าห้าพอกัน อ่าจับเวลาเลขสองพอดีเป๊ะปึ๊บ ยาวเลขสอง เห็นไหมกลางเห็นไหมไม่เห็นนะ ยาวเลขสอง โอ้โหอันนี้ขึ้นปวดไปสิบสามยังไงวะ อ่ะเดี๋ยวมันจะหมดเวลาเดี๋ยวใกล้ๆเราจะเวลาจะบอก ปรับเข้าก่อนปึ๊บ ผ่านไปหนึ่งนาทีครับ ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้ว ลงเร็วมาก แต่ยังไม่เดือด แปดละ หนึ่งนาทีเจ็ดละ ลงเรื่อยๆ เมื่อกี้สามนาที สองนาทีให้สามสองนาที อันนะ